วันนี้ช่อง Nene Story ขอนำเสนอ 5 สุนัขพันธุ์เล็กที่คนนิยมเลี้ยง ลำดับที่ 1 French Bulldog สุนัขตัวป้อมๆ ตัวเล็กๆ เดินส่ายสะโพกดุกดิก จมูกปากย่นสั้น ปากกว้างเหมือนยิ้มอยู่ตลอด หูใหญ่คล้ายหูค้างคาว French Bulldog มีถิ่นกำเนิดไฮโซอย่างฝรั่งเศสที่ทุกคนต้องเดาออกตามชื่อต้นกำเนิด มาจากสุนัขบูลด็อกของอังกฤษที่ถูกพัฒนาพันธุ์ให้ตัวเล็กลง แต่ก็ยังไม่ค่อยได้รับความนิยมเลี้ยงอย่างมากนักในอังกฤษ และเป็นจำนวนเยอะมาก จึงได้มีบางส่วนถูกส่งไปยังฝรั่งเศส แล้วถูกนำมาพัฒนาพันธุ์โดยผสมพันธุ์กับ French Terrier ที่เป็นสุนัขของฝรั่งเศส เกิดเป็นพันธุ์ French Bulldog ทำให้กลายเป็นพันธุ์ที่นิยมเลี้ยงในฝรั่งเศส โดยเฉพาะสุภาพสตรี ปัจจุบัน French Bulldog ได้ถูกพัฒนาให้มีหัวอย่างมาสติฟ ขากรรไกรเป็นรูปสี่เหลี่ยม ลำตัวกระทัดรัด ใบหูเหมือนค้างคาว นิสัย ร่าเริง เป็นมิตร ไม่เห่าพร่ำเพรื่อ ทานอาหารเสียงดัง นอนกรน ขี้เล่น รักเด็ก กล้าหาญ ชอบออกกำลังกาย ไม่ทนต่ออากาศร้อน โรคประจำพันธุ์ อาจจะมีแค่การอยู่ในที่ร้อน กับโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ นอกจากนั้นก็ไม่มีโรคเฉพาะพันธุ์ แต่ก็จะมีโรคทั่วไปของสุนัขที่พบเห็นได้ในทุกๆพันธุ์ ลำดับที่ 2 Yorkshire Terrier สุนัขพันธุ์เล็กรูปร่างสมส่วน ขนปกคลุมทั้งตัว ขนยาวเรียบเงาสวย ขนที่จมูกและปากยาว ภาพลักษณ์ที่ติดตาทุกคนคงจะเป็นสุนัขตากลมโต ผูกโบมัดจุกน่ารัก Yorkshire Terrier มีต้นกำเนิดจากเมืองยอร์กเชียร์ ตามชื่อของน้อง เป็นเมืองทางตอนเหนือของประเทศอังกฤษ แต่เดิมเป็นสุนัขที่ถูกนำมาใช้งาน ในการจับหนูในไร่ในนา เป็นสายพันธุ์ที่ถูกพัฒนาโดยการผสมข้ามสายพันธุ์ ปัจจุบัน Yorkshire Terrier ถูกพัฒนาให้เป็นสุนัขตัวเล็ก ไม่ถูกนำมาใช้งานจับหนูในไร่อีกแล้ว กลายเป็นสุนัขที่เลี้ยงไว้เป็นเพื่อนเล่น นิสัย กล้าหาญ พลังงานเหลือล้นจากบรรพบุรุษที่ถูกใช้จับหนู อยากรู้อยากเห็น รักอิสระ ชอบผจญภัย กระตือรือร้น มีความมั่นใจสูง ดื้อ และจะเห่าเมื่อเจอคนแปลกหน้าหรืออันตราย แต่จะไม่เห่าพร่ำเพรื่อนะคะ โรคประจำพันธุ์ เป็นพันธุ์ที่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่มีโรคเฉพาะพันธุ์ แต่ก็จะมีโรคทั่วไปของสุนัขที่พบเห็นได้ในทุกๆพันธุ์ ลำดับที่ 3 ชิสุ สุนัขตัวเล็กขนยาวน่ารัก สง่างาม หัวเชิด หางโค้งงอเป็นสุนัขชนชั้นสูงของจีน ด้วยท่าทางที่สง่างาม ภาพลักษณ์ที่ติดตาของทุกคน คงจะเป็นสุนัขตากลมโตที่ผูกโบมัดจุกน่ารัก ชื่อของชิสุมาจากภาษาจีนที่แปลว่าสุนัขสิงโต เป็นสุนัขชั้นสูงเช่นเดียวกับปักกิ่งและปั๊ก บรรพบุรุษของชิสุเชื่อกันว่ามาจากทิเบต ทางทิเบตได้ส่งชิสุมาเป็นหนึ่งในเครื่องบรรณาการให้ราชวงศ์ชิง พระนางซูสีไทเฮาโปรดในการเลี้ยงสุนัขมาก จึงได้รับการเลี้ยงดูเป็นอย่างดี ชิสุจึงเป็นสุนัขของชนชั้นสูงของจีน เมื่อพระนางซูสีไทเฮาสิ้นพระชนม์ ชิสุก็กระจัดกระจายไปบ้าง บ้างก็ถูกนำไปพัฒนาสายพันธุ์นอกประเทศ นิสัยกล้าหาญ ขี้ประจบ สง่างาม รักความสะอาด เป็นมิตร ชอบทำกิจกรรมร่วมกับเจ้าของ ดุ เห่าเก่ง ดื้อ ถ้าไม่อยากทำตาม ชอบทำตามอารมณ์ ชอบวิ่ง โรคประจำพันธุ์ โรคผิวหนัง ชิสุเป็นโรคผิวหนังได้ง่าย แพ้แชมพูง่าย จึงควรแปรงขนทุกวัน โรคตาแห้ง ด้วยความที่มีตากลมโตเปิดกว้าง ทำให้มีโอกาสระคายเคืองง่าย ตาแห้งเกิดจากน้ำตาน้อย ต้องคอยหยอดน้ำตาอย่างต่อเนื่อง หมั่นทำความสะอาดตาอยู่เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ โรคหูน้ำหนวก หูอักเสบ ส่วนใหญ่จะเป็นการอักเสบของหูชั้นนอก อาการคือหูเหม็น ชอบเกาหู ช่อหูบวมแดง เป็นต้น ลำดับที่ 4 ชิวาวา เป็นอีกหนึ่งสุนัขพันธุ์เล็กที่นิยมเลี้ยงมากๆ เป็นสุนัขที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลก มีหูขนาดใหญ่ ตากลมโต ชื่อของชิวาวามาจากรัฐชิวาวาในประเทศเม็กซิโก ราวๆปีคริสตศักราช 1850 ถูกพัฒนาชนเผ่าพื้นเมืองของเม็กซิโก เป็นตัวแทนเรื่องของโชคลาภของชนเผ่าพื้นเมือง มีความสัมพันธ์กับพิธีกรรมต่างๆของชนพื้นเมือง บรรพบุรุษของชิวาวาเชื่อว่าเป็นสุนัขพันธุ์เทชิชิ ปัจจุบันถูกพัฒนาพันธุ์โดยชาวอเมริกัน ทำให้ตัวเล็กลง แต่สัดส่วนลักษณะและนิสัยเหมือนเดิม นิสัยเป็นเพื่อนที่ดี ต้องการความเอาใจใส่ เห่าเสียงดัง เห่าเก่ง ชอบทำกิจกรรมกับเจ้าของ ไม่ทำลายสิ่งของ กล้าหาญ แพ้อากาศหนาว ฉลาดเรียนรู้เร็ว จะดื้อเมื่อรู้สึกไม่พอใจ โรคประจำพันธุ์ เป็นพันธุ์ที่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่มีโรคเฉพาะพันธุ์ แต่จะมีโรคทั่วไปของสุนัขที่พบได้ในทุกๆพันธุ์ เมื่อพูดถึงสุนัขพันธุ์เล็กอันดับแรกๆ ทุกคนจะนึกถึงน้องปอมเมอเรเนียน เพราะเป็นสุนัขที่ยอดนิยมมากพันธุ์หนึ่ง ด้วยมีตัวเล็กกระปุกลุกน่ารัก ขนฟูๆ ตาแป๋ว ใครๆเห็นก็จะเอ็นดูในความน่ารัก ปอมเมอเรเนียนมีต้นกำเนิดจากพันธุ์สปิต แต่ต้นตระกูลของปอมเมอเรเนียนนั้นอยู่ในเขตหนาวทางแถบยุโรปเหนือ ถูกเลี้ยงไว้เพื่อใช้งานลากเลื่อนและล่าแกะ มีขนาดตัวที่ใหญ่ ในปัจจุบันปอมเมอเรเนียนแตกต่างจากบรรพบุรุษที่มีขนาดใหญ่ ในปัจจุบันปอมเมอเรเนียนแตกต่างจากบรรพบุรุษที่มีขนาดใหญ่ กลายเป็นสุนัขพันธุ์เล็ก จากการพัฒนาของนักผสมพันธุ์สุนัขชาวอเมริกา หรืออีกข้อมูลหนึ่งก็คือ ในคริสตศตวรรษที่ 18 พระราชินีวิกตอเรียแห่งอังกฤษ ได้มีความหลงใหลปอมเมอเรเนียนเป็นอย่างมาก ได้ก่อตั้งสมาคมสุนัขสำหรับปอมเมอเรเนียนโดยเฉพาะ และต้องการให้ปอมเมอเรเนียนนั้นมีตัวเล็กเพื่อที่จะนำมานั่งตักได้ จึงได้มีรับสั่งให้ปรับปรุงพันธุ์เพื่อให้ปอมเมอเรเนียนตัวเล็กลงนั่นเอง ปอมเมอเรเนียนมีรูปหน้าอยู่ 3 แบบคือ หน้าจิ้งจอก มีหน้าที่ยาวแหลม หน้าตุ๊กตาหมี หรือที่เรียกว่า หน้าหมี ปากกลมน่ารัก ลักษณะหน้าโดยรวมคล้ายตุ๊กตาหมีนั่นเอง และสุดท้าย หน้าตุ๊กตาเด็ก ปากจะสั้นแต่จะแบนเป็นกระบอกกว่าหน้าหมีไม่กลมเท่า จะหน้าตาคล้ายๆกับตุ๊กตาเด็กนั่นเอง นิสัย ปอมเมอเรเนียนมีความฉลาดแต่ดื้อ แต่จะเป็นในลักษณะดื้อเงียบๆ มึนๆ ไม่ยอมทำตามคำสั่ง แต่สามารถฝึกได้รวดเร็ว ปรับตัวเร็วจากความฉลาดนั่นเอง มีพลังงานเยอะมาก เนื่องจากต้นตระกูลเป็นสุนัขล่าแกะ เลยทำให้มีพลังงานเหลือล้น จึงมีความร่าเริง ซน ควรพาออกไปวิ่งเล่นในทุกๆวัน เพื่อให้ได้ใช้พลังงานจะได้ไม่เป็นโรคอ้วน และขี้ตกใจ ขี้กลัว ขี้ประจบ ซื่อสัตย์ ติดเจ้าของ โรคประจำพันธุ์ โรคลูกสะบ้าเคลื่อน จะพบง่ายเนื่องจากเป็นสุนัขที่มีขนาดเล็กมาก แม้จะหล่นในที่ไม่สูงมากก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ 2. โรคหลอดลมตีบ โรคนี้พบบ่อย เนื่องจากสุนัขตัวเล็กจะมีปัญหาเรื่องหลอดลมตีบกับปอดเล็ก เพราะตัวยิ่งเล็กก็ยิ่งเป็นง่าย น้องจะมีอาการไอแห้ง ไอหอบ เสียงดัง และจะเป็นตอนอากาศเย็น 3. ขนร่วง โรคผิวหนังจากขนร่วงเกิดจากการตัดขนสั้นเกินไป เชื้อรา 4. โรคหนังตาม้วนเข้า โรคนี้พบไม่บ่อย